ขณะนี้นะคะ เป็นเสื้อตัวหลวมแขนยาว นะคะ หัวแขนรูดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มารูดจีบที่ปลายแขน เล็กน้อยนะคะ เป็นเสื้อแยกจับจีบตรงคอคอบัวแนบไปกับ อ่ากับคอเสื้อเลยนะคะ เป็นลักษณะเสื้อสวมหัวด้านหลังที่จะต้องเจาะด้านหลังนะคะ ไม่งั้นจะสวมยากนะคะ ให้นักเรียนชมวิธีสร้างนะคะ เช่นเคย เราก็ต้องใช้หลักการในหนังสือฉบับพื้นฐานนี้นะคะ ให้นักเรียนสร้างชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันเลยนะคะ แต่เสื้อตัวนี้เราจะต้องทำจีบตรงคอ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้อง อทำเกล็ดไหล่นะคะ โดยใช้หลักการของการทำเกล็ดไหล่ในหน้านี้นะคะทำโครงเสื้อให้เป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันแบบนี้ เฉพาะไหล่เราจะมาแยกให้เขาเป็นเกล็ดอย่างนี้ก่อน เพื่อที่จะเราจะมาทำเกล็ดต่างๆตรงคอนะคะ ให้นักเรียนดู นะคะ เดี๋ยวครูสาธิตให้ชมนะคะ วิธีสร้างดูในนี้เลยนะคะ นักเรียนก็ไปสร้างของนักเรียนตามนี้ออกมานะคะ เป็นเสื้อตัวหลวมนะคะ ทีนี้ครูก็ ริมกระดาษนักเรียนวัดมาใช่ไหมคะ วัดมาอย่างละสามเซนนะคะ พอสามเซนเสร็จตรงนี้เป็นหกเซนทั้งหมดเราก็ต้องทำขอบนี้หกเซน จากนั้นครึ่งหนึ่งของช่องที่สองนี้นะคะ ไหล่เท่าไหร่ ไหล่หารสองอยู่ตรงนี้นักเรียนวัดไปเลย แล้วนักเรียนแบ่งครึ่งส่วนนี้นะคะ แล้วบวกตรงนี้ไป เกตสี่เซนนะคะ ค่าของเกตสี่เซน แล้ว บ่าหน้าอกนะคะ อกสูงอกห่าง นักเรียนวัดแล้วนักเรียนทำเกตตรงนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะปิดเกตนะคะ สมมุติตัวเสื้อเราเป็นอย่างนี้นะคะ ไปอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องปิดเกตตรงนี้ก่อนนะคะ พอปิดเกตตรงนี้เสร็จ นักเรียนหาบ่าหน้าหารสองนะคะ ได้เท่าไหร่ แล้ว นักเรียนก็โค้งรักแร้นะคะ โค้งรักแร้มานะคะ ให้ต่ำลง สองเซนนะคะ เราจะทำเสื้อเป็นตัวหลวมแขนก็ควรจะหลวมเล็กน้อยนะคะ จุดอกอยู่ตรงนี้นะคะ ช่องนี้กับตรงนี้นักเรียนแบ่งครึ่งนะคะ แล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตรงๆมาตรงนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะตัดตัวเสื้อออกมาลักษณะนี้นะคะ นะคะวิธีสร้างตัวเราก็ดูจากหนังสือนะคะรอบอก บวกสิบหารสี่นะคะก็จะได้ตรงนี้นะคะอันนี้เอวเอวขีดเส้นตรงมาเลยสะโพกหารสี่ได้ตรงนี้แล้วบวกอีก สองเซนเป็นเผื่อหลวมนะคะแล้วนักเรียนขีดเส้นตรงแล้วเว้าเอวสองเซนนะคะดูตามหนังสือนะคะอันนี้ครู ทำรวบรัดให้เพื่อที่จะให้ประหยัดเวลาเพราะว่าชิ้นส่วนมันเยอะนะคะนักเรียนก็ ตัดไหล่มาอย่างนี้ใช่ไหมคะจากนั้น ตรงนี้เราเปิดไว้นะคะเห็นไหมพอเราปิดเกล็ด ไหล่มันก็จะมาเผยอที่ ที่ ที่เกล็ดตรงรักแร้นะคะ อันนี้ครูทำขยายตัวใหญ่ๆให้เห็นนะคะเดี๋ยวเวลาเรา ทำจีบตรงนี้เราจะได้รู้ทีนี้ปกลักษณะนี้นะคะครึ่งไหล่นะคะนักเรียนเห็นไหมคะครึ่งไหล่ ครึ่งไหล่ กว้างหน่อยนะคะนักเรียนก็แบ่งครึ่งตรงนี้นะคะไหล่ที่เราทำไว้ ได้เท่าไหร่นักเรียนก็แบ่งครึ่งนะคะ พอแบ่งครึ่งนักเรียนก็โค้งมาเลยโค้งคอเสื้อมาเลยนะคะ โดยเอาไม้บรรทัด ยูเคิร์ฟของเราไม้ใหญ่นี่นะคะโค้งนะคะถ้าเป็นเสื้อตัวใหญ่ อันนี้ตัวตัวเล็กลงครูก็เลย เอาไม้โค้งเล็กก็หมายตรงนี้ครึ่งไหล่ข้างล่างนี่ลงไปประมาณสามเซนนะคะ สามถึงสี่ เซนนะตามนักเรียนชอบนะ เกตที่หนึ่งเกตที่หนึ่งแล้วเกตที่สองมีสองเกตนะคะนักเรียนก็เว้นตรงนี้มาสี่เซนนะคะ สี่เซนแล้วก็ไปอีกสี่เซนเราจะทำสองเกตตรงคอนี้รูปคอ จะเอาทางไหนก็แล้วแต่ที่นักเรียนมองว่าสวยนะเอาทางหางเอาทางหัวขึ้นแล้วก็ค่อยๆโค้งมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราจะทำเกตก่อนอย่าเพิ่งไปมองเรื่องปกนะคะ อ่า หรือทำปกก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราแยกไปแล้วมันจะทำปกยากปกอันนี้เป็นลักษณะแนบตามคอเสื้อนะคะนักเรียนก็ให้ให้ริมปก แล้วให้เกล็ดมันมาอยู่ตรงรักแร้แล้ว อันดับต่อไปนักเรียนต้องทำปกก่อนนะคะโดยนักเรียนวาดรูปปกตามรูปคอเลยนะคะโดยเราก็จะวัด จากคอเสื้อมาหาปกนี้เออริม ไหล่นี้เท่าไหร่นักเรียนก็วาดไปให้เท่าๆกันนะคะให้เท่าๆกัน แล้วนักเรียนก็ขีดทางนี้ เอียงออกไปประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะคะก็จะเป็นรูปปกเป็นรูปปกมาอย่างนี้นะคะอยากจะมนก็วาดเป็นรูปคอบัวมนอย่างนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วนักเรียนก็กลิ้งออกมา ด้านหน้านะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า เดี๋ยวชิ้นหลังก็พักไว้ก่อน นักเรียนก็กลิ้งรูปปกออกมานะคะ โดยใช้กระดาษเคเบิลเราวางลงไป แล้วกลิ้งรูปปกออกมาก่อนนะคะ เราก็พักไว้นะคะ อันนี้เป็นปก เราก็พักไว้ปกชิ้นหน้าไหล่นะคะ อันนี้พักไว้นะคะ ได้ปกแล้ว เดี๋ยวชิ้นหลังเดี๋ยวค่อยทำ ทำชิ้นหน้าก่อน พอได้อย่างนี้แล้วเราจะมาทำเกล็ดนะคะ นักเรียนสังเกตเสื้อเกล็ดที่หนึ่งกับเกล็ดที่สอง อ่า ทีนี้คอ คอเขาห่างกันนะคะ ตรงช่องไฟตรงนี้นักเรียนก็แบ่งครึ่งเป็นช่องละสามเซนนะคะ นักเรียนก็วัดจากตรงนี้มาสามเซนนะคะ แล้วเราขีดปกใหม่ ปกเราต้องขยับเข้าไปอีกนะคะ นี่ปกเราต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันว่านักเรียนก็ต้องลดตรงนี้สามเซนแล้วปกเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า เป็นอย่างนี้ไม่ใช่อันนี้นะ นี่ เสร็จแล้วตรงช่องไฟนี้คือเกล็ดแรกนะคะ นักเรียนขีดตรงๆลงมาเลยนะคะ จากนั้นตรงจุดนี้นักเรียนขีดมานี่นะคะ ทีนี้เกล็ดที่สองเห็นไหมคะเขาห่างกัน เกล็ดที่หนึ่งเกล็ดที่สองปกมันบังอยู่ ก็ประมาณสี่เซนนะคะ เว้นสี่เซนนะคะ ตรงนี้ช่องละสี่เซนไปเลย นักเรียนจะได้จำได้นะ ช่องละสี่เซน แล้วนักเรียนก็ขีดมาตรงจุดอกนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ คราวนี้เวลาแยกนักเรียนทำอย่างนี้นะคะ แยกให้เขาเป็นเกล็ดตรง ตรงอ่าแยกให้เขาเป็นเกล็ดตรงคอนะ นักนักเรียนก็ตัดรูปคอมาก่อน อืมนะคะ คราวนี้ ให้นักเรียนผ่านะคะ ผ่าตรงนี้นะคะ เกล็ดแรกนะคะ เกล็ดที่สองนะคะ อืม เห็นไหมคะ เสื้อเขาจะหลวมๆนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ต้องหากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะ วางงี้นะคะ เอาต่างสี เดี๋ยวนะคะ ครูหาต่างสีให้ จะได้เข้าใจ ก็หมายความว่านี่นักเรียนก็แยกออกมานะคะ ตรงนี้เสื้อเขาจะพิ้วเห็นไหมคะ ให้นักเรียนเว้นออกไปสามเซนนะคะ ย้ายสันทบมาเป็นตรงนี้นะคะ นักเรียนก็เลื่อนกระดาษออกไปสามเซนนะคะ นะคะ พอเลื่อนกระดาษไปสามเซน ตรงที่เราตัดไว้นี่เห็นไหมคะเขาปกติเขาอยู่นี่ใช่ไหมอันที่เป็นเกล็ดแรก นักเรียนก็ย้ายถอดออกมาเอามาไว้ริมนี้นะคะ นี่ครูให้ดูความแตกต่างนะคะเกล็ดนี้ปิดเกล็ดนะคะตรงรักแร้นี่ปิดเกล็ดเห็นไหมคะ นี่เกล็ดแรกเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะห่างกันประมาณความลึกของเกล็ดก็ประมาณ สามถึงสี่ เซนโดยอัตโนมัตินะคะ อ่าตรงนี้ก็สามเซนนะคะตรงนี้เป็นจีบก็หน้าตาแบบนี้อยู่แล้วเราก็รีดจับจีบไปนะคะส่วนตรงนี้เราต้องการให้เขารีดหาย เราก็ขีดมาแบ่งครึ่งช่องไฟตรงนี้นะคะขีดมางี้นะคะนี่เราก็จะได้ตรงนี้เป็นจีบ ตรงนี้เป็นจีบนะคะ ตรงนี้คอก็มาตรงๆมาเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเผื่อหลวมไปนะคะชายก็จะผิ้วๆเหมือนตัวนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แขนนักเรียนก็โค้งใหม่เลยพอเขาหักมุมนักเรียนก็เอาไม้โค้งแขนโค้งใหม่เลยให้ ให้รักแร้สวยๆนะคะก็โค้งใหม่ไป ให้เขาออกเป็นตัว แอล นะคะ ตรงนี้ก็โค้งใหม่นะคะ อืม นะคะเราก็จะได้แพทเทิร์นชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าทีนี้ปก พอนักเรียนจับจีบแล้วนะคะนาวรีดจับจีบให้เรียบร้อยแล้วปกอันนี้ของชิ้นหน้านะคะ นี่นักเรียนก็พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราทำชิ้นหลังมา ตรงนี้เส้นไหล่นะคะนี่ปกของชิ้นหน้าก็จะมาเทิร์นอยู่ตรงนี้นะคะ เว้นโชว์จีบหนึ่งจีบเหมือนในรูปนะคะโชว์จีบหนึ่งจีบเห็นไหมคะ เขาไม่ได้ชนกลางนะคะเขามาชนแค่จีบแรกเพราะฉะนั้นปกอันนี้ก็จะชนแค่จีบแรกตรงนี้นะคะไหล่ตรงนี้นะคะอ่า อันนี้ชิ้นหน้านะคะคราวนี้ชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็นักเรียนก็สร้างแพทเทิร์นชิ้นหลังมาเลยนะคะ สร้างแพทเทิร์นชิ้นหลังมา ก็จะหน้าตาแบบนี้เอาข้างหลังชิดเลยนะคะอ่าข้างหลังชิดเลย ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ ตรงนี้ก็ไหล่นะคะ ทีนี้คอเขาความกว้างครึ่งหนึ่งของไหล่ เราก็ให้ต่ำลงมาแค่เส้นนี้นะคะ ต่ำลงมาแค่เส้นนี้พอนะคะ เส้น มันจะมีเส้นสามเซนสามเซนแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของสามเซนพอนะคะ ความลึกของคอตรงนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็โค้งเลยนะคะ โค้งคอหลังนะคะอ่าก็ได้คอหลัง ทีนี้ถ้าเกิดพอนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนเอาสายวัดล้อม รอบชิ้นหน้า นะคะ แล้วก็ชิ้นหลังแล้วก็รวมกันให้หมดเลย แล้วนักเรียนสวมหัวดูว่าสวมได้ไหม ถ้าสวมไม่ได้นักเรียนเจาะตรงข้างหลังนี้ติดกระดุมหนึ่งเม็ดนะคะ ปกเราก็ ปกชิ้นหลังเราก็จะมาแค่ตรงนี้นะคะ มาแค่ตรงนี้นะคะ ปกชิ้นหลัง นักเรียนก็วาดออกมาแล้วก็กิ้งออกมา ทีนี้ชายเสื้อนะคะ ชายเสื้อ อ่าสะโพกหารสี่ได้เท่านี้ แล้วนักเรียนบวกไปอีกสามเซนเอวอยู่นี่ ขีดตรงๆไปเลย แล้วก็เว้านะคะ แล้วก็เว้าตรงเอวหนึ่งเซนแล้วขีดออก ทีนี้เพื่อให้เขาสมดุลกับชิ้นหน้า เพราะว่าชิ้นหน้าเขาบาน นักเรียนก็ต้องทำอย่างนี้นะคะ ต้องตัดเพิ่มความบานให้ชิ้นหลังด้วย เสื้อเขาจะได้สมดุลกันไม่ตึงไม่รั้งนะคะ นักเรียนต้องทำแบบนี้ เดี๋ยวตัดคอก่อน นี่ นักเรียนต้องผ่าตรงนี้นะคะ ผ่ามาเลยมาถึงระดับบ่าแล้วนักเรียนปิดเกล็ดตรงนี้หนึ่งเซนนะคะ ปิดเกล็ดตรงนี้หนึ่งเซนหรือครึ่งเซนพอให้เขาบานออกไป ไม่เกินห้าเซนบานประมาณสี่เซนนะคะ นะคะ ตัวเสื้อชิ้นหลังก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ บานออกเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะคะ เดี๋ยวแปะให้ดู ถ้าใครไม่ชอบบานมากนักเรียนก็หุบเข้ามาได้นะคะ หรือเรากางออกไปแล้ว อ่า เรากางออกไปแล้ว เราอาจจะมาลดด้านข้างนี้ได้นะคะ ลดเข้าไปเลยนะคะ นี่ให้เขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นหลังแล้วนักเรียนก็กิ้งคอหลังออกมานะคะ อ่า อันนี้คอ คอหลัง เดี๋ยวนะครูหากระดาษก่อน คราวนี้เวลาจะทำคอหลังให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ ให้เอาไหล่ของ ของชิ้นหน้าและชิ้นหลังมาชนกันอย่างนี้แล้วเอาไหล่ อันนี้มันต้องไปถึงกันนะ พอดีตัวนี้สร้างใหญ่กว่า ทีนี้ให้เอาปลายของอันนี้ต่ำลงมาหนึ่งเซน ด้านนี้ให้อยู่ปกตินะคะ แล้วนักเรียนก็กิ้งเขารวมกันไปทางโน้นเลยนะคะ เดี๋ยวกิ้งให้ดู คอเสื้อนะคะจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ชิด ตรงนี้ไหล่ก็ไหล่ชิดแล้วก็เหลื่อมเหลื่อมจากข้างหลังมาข้างหน้าหนึ่งเซนนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็กิ้ง กิ้งปกของเราอีกด้านหนึ่งไปทางโน้นนะคะ เอาว่าจะลูบคอมาก็ได้ เอาไหล่อยู่ตรงนี้ นะคะ พอออกมาใช่ไหมคะ ปกของเราก็จะ อืม ปกของเราก็จะมารวมกับข้างหน้านะคะ รวมกับข้างหน้าเพราะว่าเราจะเอียงเข้าไปหนึ่งเซนนะคะ เพื่อให้เขาตั้งโดยอัตโนมัติ ไอ้สีขาวๆนั่นคือคอหลังนะคะ นี่ก็จะหน้าตาแบบนี้ นะคะ นักเรียนก็จับให้เขามาเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยก็ได้นะคะ นักเรียนก็ตัดสองชิ้นอย่างนี้ นะคะ อันนี้คือคอ คอด้านหลัง นะคะ อันนี้คือคอด้านหน้า เวลาเข้าคอก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นักเรียนก็ดูเจาะตรงนี้นะคะ เพื่อสวมหัวนะคะ แต่ถ้าคอมันกว้างอยู่สวมได้นักเรียนก็ไม่ต้องเจาะนะคะ อ่า ก็เป็นอันว่าตัวเสื้อเสร็จ คราวนี้เหลือแขนนะคะ แขนนักเรียนก็สร้างแขนมาตรฐานออกมา คือ แขนมาตรฐานก็คือแขนตัวนี้นะคะ แขนตัวนี้นะคะ แขนมาตรฐานแบบนี้นักเรียนก็สร้างออกมา แล้วก็วาดความยาวตามที่นักเรียนต้องการ จากนั้นนักเรียนก็มาแยก ปลายแขน ให้เป็นแบบนี้ นะคะ เราจะแยกบาน ทั้งข้างบนข้างล่าง แต่ทีนี้เราไม่ต้องการบานมาก ไอ้รูดพองมาก ถ้ารูดพองมากนักเรียนต้องแยกให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ แยกทั้งบนทั้งล่าง ข้างล่างก็จะบานมากนะคะ แต่ตัวนี้ครูจะให้ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดู ก็หมายความว่า นักเรียนก็สร้างแพทเทิร์นแขนออกมานะคะ สร้างแพทเทิร์นแขนออกมา อ่า สมมติครูสร้างเสร็จแล้วนะคะ นี่กึ่งกลาง ทีนี้ความยาวนักเรียนก็วัดไปเลยจากกึ่งกลางนี่วัดไปเท่าไหร่ต้องการยาวเท่าไหร่ ก็เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เริ่มแรกเขาก็จะเป็นตรงๆอย่างนี้ จากนั้นนักเรียนก็ตัดแขนออกมา เสื้อตัวนี้หัวแขนเขารูดนิดเดียวเขาไม่รูดเยอะนะคะเขาจะรูดสไตล์ญี่ปุ่น สไตล์เสื้อผ้าญี่ปุ่นเสื้อผ้าเกาหลีเห็นไหมคะเขาจะรูดนิดๆตรงนี้พอมองเห็นตรงนี้เป็นจีบนะคะนักเรียนก็ทำได้โดย นะคะ อันดับแรกนักเรียน เราจะรูดตรงนี้นะคะรูดหัวแขนปกติเราจะขีดเส้นนี้นะคะแต่เรารูดนิดเดียวเราแบ่งครึ่งช่องไฟระหว่างตรงนี้กับตรงนี้แบ่งครึ่งนะคะ นี่แค่นี้พอ นักเรียนก็ตัดอย่างนี้นะคะ นี่คือบริเวณที่เราจะรูดนะคะ นี่นักเรียนก็ยกขึ้นไปนิดเดียว ยกขึ้นไปประมาณสี่เซน นะคะให้เขาบานออกแค่นี้พอนะคะ เขาก็จะหน้าตาแบบนี้ คือบานไม่เยอะรูดไม่เยอะแถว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 ต้นแขนเขาก็ไม่พองมากเห็นไหมคะก็จะสวยนะคะก็จะเป็นแบบคลาสสิกนะคะเป็นแบบเรียบร้อยเก๋ไก๋นะคะนี่นักเรียนเชื่อมเขาตรงนี้ชิ้นหน้าแล้วก็รูดนิดเดียวนะคะส่วนปลายแขนนะคะปลายแขนนักเรียนก็ขีดออกไปเขามีจีบเห็นไหมคะ ทำขอบแขนประมาณสองนิ้ว นะคะนักเรียนตรงนี้ก็เป็นขอบแขนนักเรียนก็ไปตัดผ้าอีกชิ้นหนึ่งสันทบด้านหนึ่งก็เท่ากับข้อมือนะคะแล้วเราก็จับผ้าที่เหลือนี้ให้มันเป็นจีบนะคะอาจจะจีบไปอย่างนี้ หนึ่งจีบสองจีบมาทางนี้ หนึ่งจีบสองจีบแล้วนักเรียนวัดดูว่ามันพอไหมถ้าเกิดมันไม่พอสำหรับอันนี้นักเรียนก็เพิ่มด้านข้างไปนะคะ นักเรียนก็โค้งไปอย่างนี้นะคะ นี่ เป็นเผื่อผ้าเป็นจีบอย่างนี้นะคะแขนก็ทำอย่างนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเสื้อตัวนี้นะคะใครสนใจก็ไปฝึกฝนทำดูนะคะอ่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูนะคะเพื่อจะได้สร้างสรรค์ผลงานต่อๆไปให้นักเรียนชมแล้วนักเรียนจะได้ไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะจากหนังสืออาการสร้างแพทเทิร์นฉบับพื้นฐานของครูค่ะ คลิปนี้สวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะสวัสดีค่ะ